อ่ะถ่ายแล้ว
ใช่ป่ะสวัสดีครับมาครับพบกันอีกแล้วนะครับยามมาแจ้งบ่ พบกันอีกแล้วนะครับกับเพจไร่นายโกนะครับผม อ่าหลังจากที่เขา นะครับดำหน้าปวดหลังปวดแอวนะครับผมพี่น้อง อ่าก็พอดีไปเห็นใน YouTube เขา อ่าดำหน้าแบบใส่ท่อ pvc กันนะครับ บ่ปวดหลังนะครับผมลักษณะก็คือ ประมาณนี้นะครับจะดำประมาณนี้นะครับ ผมกลับไปทดลองมานะครับกลับมาดัดแปลงนะครับดัดแปลงเห็ดนะครับพี่น้องมาเบิ่งทีหลังวิธีการเห็ดของผมนี่ครับ นี่ครับวิธีการเห็ดนะครับผมสิพาเห็ดเลยนะครับพี่น้อง เอาความสูงประมาณนี้นะครับประมาณนี้เพราะว่าเราจะได้ไม่ก้มนะครับเราจะเห็นอยู่เท่ากันดี ท่อนเข่าเขาซับเขากับบิดจักหน่อยเขากับแทงลงแทงลงแทงลงนะครับมาเบิ่งกันนะครับวิธีการเห็ดนะครับผม วิธีการเห็ดขั้นตอนการเห็ดนะครับเบิ่งนะครับเด้อ พอ stop ไปก็ stop แต่ว่าอย่าเบรกเด้อย่าอย่าดับเด้
อืม
อย่า stop เด้อเดี๋ยวเบิ่งตรงนี้ก่อน
พ่อก็บอกว่าสิตัดต้นเฮ็ดเสร็จแล้วเด้อ
อันนี้ บ่บ่ตัดตอนเบิ่งตอนเห็ดเลยลูก stop อยู่บ่
ยัง
ยังยังมามามาพี่มาดูนะครับวิธีทำนะครับนี่ผมสิตัดเฉียงๆที่ เอาต้องตัดเฉียงๆเป็นปากปากฉลามครับผมก่อน เนี่ยครับ มันจะประมาณนี้นะครับผมเนี่ยประมาณนี้ครับตัดที่แรกนะครับผม ให้ไปเบิ่งวิทยาทานเอานะครับนี่แจ๋วครับแล้วก็แหวกกลางนี่ครับผม แหวกกลางตรงนี้ประมาณหนึ่งนิ้ว นะครับผมนี่ แหวกกลางลงมาประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ นะครับแล้วแต่นะครับว่าผู้ใดสิเอา เอาไอ้อันใหญ่อันน้อยนะครับ กลับมาแต่งเอานะครับมาแต่งเอา ไปแหวก ไปเข้าไปเป็นแถบนะครับ ไปเข้าไปเป็นแถบ ถ้าเขาจะได้ยังที่ครับผม เขาจะได้ยังที่ เอามาลบไปมันจะหน่อยครับแจ๊ด เอากับบ่ให้มันคมครับพี่น้องกับบ่ให้มันคมนะครับมันก็สิได้ ได้แล้วนะครับแล้วก็เขาก็มาแต่งกันนะครับเพราะเวลามันเข้าไปหนีบนี่เวลามันเสียบมันสิบ่ ถอดกาบ่ได้ เขาก็มาแต่งตรงนี้นะครับผม นะครับ นะครับสีดำได้หลายได้หน่อยมันขึ้นอยู่ที่ตัวนี้นะครับผม ขีบนะครับผม แล้วก็ ปัญหาต่อไปนะครับเดี๋ยวปัญหาต่อไปมันคือตัวนี้นะครับ เวลาเราเสียบลงไปนะครับ เสียบลงไปแล้วขี้ดินมันสิเข้าไปอัดนะครับผมมันต้องซีดออก นะครับสำหรับผมเองผมก็ต้องปาดแนวนี้นะครับ ปาดออกแนวนี้นะครับผมกับปาดให้เบิ่งกันนะครับ ปาดให้เบิ่งกันเลยนะครับ ปาดเลยนะครับปาด อ่าปาดออก
พ่อก็ต้องให้สองด่านนำ
ไอ้สองด้านเวลาเขาทางนี้ดำบอดี้เขากับเปลี่ยนทางทางนี้นะครับมันจะได้ประโยชน์สองทาง นะครับนี่แหละครับผมปาดไว้เพื่อว่าเวลาเขาปักลงในต้มหรือมันจะออกนี่นะครับผม
ไปไหนครับ
หรือว่าเขาก็จะได้สิทธิ์นะครับผมนะครับผมหันหน้ามาดูนะครับผมอ่าพี่น้องครับสำหรับเอ่อเพจนี้ก็ พบกันเท่านี้นะครับครับเบื้องต้นต่อไปนะครับว่าสิพาไปดำน้ำเขาดำกันอย่างไรครับขอบคุณครับ